วันนี้นะครับอยู่ที่จังหวัดตราด อยู่ในอำเภอเมืองนะไม่ได้ข้ามไปเที่ยวเกาะหรือไม่ได้ ไปเที่ยวตรงไหนนะครับ มาถึงวันนี้เลยสดๆร้อนๆ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกหก นะครับ ด้านหลังเนี่ยจะเห็นว่าอ่า เราอยู่ที่ไหนเราอยู่ใน ปั๊มน้ำมัน <laughs> ปั๊มน้ำมันนะครับเอสโซที่ตัวเมืองจังหวัดตราดอีกหน่อยก็คงจะต้องเปลี่ยนไปเป็นบางจากเหมือนเอสโซที่อื่นๆนะครับ เรามาดูว่าที่นี่มีอะไรกันนะครับ เราจะเห็นนี่ห้องน้ำ ห้องน้ำในปั๊มเอสโซหรืออีกหน่อยเนี่ย น่าจะต้องเปลี่ยนเป็นบางจากเหมือนที่กรุงเทพนะครับ ก็ มีห้องน้ำสีสวยนะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน อันนี้เป็นร้านกาแฟคาเฟ่นะ คาเฟ่เข้าท่านะครับ ปั๊มเนี้ยเป็นปั๊มที่ชื่อปั๊มเข้าท่านะครับเนี่ยดูรถน้ำมันของเขานะครับ รถน้ำมันเข้าท่า เดี๋ยวเราเข้าไปดูใน ห้องน้ำก่อนแล้วกันว่า ห้องน้ำเป็นยังไงบ้าง หลายคนอาจจะบอกว่าห้องน้ำนี่เหมือนที่ ชลบุรีนะครับ ใช่เจ้าของเดียวกัน ที่ชลบุรีสร้างทีหลังที่เนี่ยสร้างเสร็จก่อน นะครับ ประตูเปิดอัตโนมัติไหมอ่า แล้วก็ฝั่งผู้ชาย ไฟอัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็เป็น บรรยากาศภายในห้องน้ำเดี๋ยวขอ เข้าห้องน้ำแป๊บนึงครับ เราก็จะเห็นว่าห้องน้ำ สีสวยงามนะครับ เราก็มาลองชิมกันเนาะ Red Velvet อืม